บ้างแน่นอนล่ะค่ะช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบกันหนักมากนะจากไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยบางช่วงต้องปิดให้บริการบางช่วงก็มีระยะเวลากำหนดไว้ว่าสามารถให้บริการได้ตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงระยะเวลาก็ลดน้อยลงลูกค้าก็ลดน้อยลงด้วยเขามีการวางแผนปรับตัวเพื่อสู้กับโควิด สิบเก้า อย่างไรลองไปติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นุสราถนอมพงษ์พันธ์ชื่อจ๋านะคะ
บุษราคำพงจิตค่ะ ชื่อแจนค่ะ
คือด้วยส่วนส่วนตัวนะคะที่บ้านเนี่ยครอบครัวจะเป็นคนชอบทานปิ้งย่างมากๆค่ะก็เลยคิดว่าเออเราอยากมาเปิดร้านเป็นของตัวเองค่ะแล้วด้วยความที่ชื่นชอบตัวละครเรื่องโดเรมอนนะคะชอบโนบิตะเป็นพิเศษค่ะก็เลยว่าเออเปิดร้านเราก็เลยมีคอนเซ็ปต์ที่มีกลิ่นอายของสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็เป็นกลิ่นอายของตัวละครในเรื่องอะค่ะก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Gyunobi ค่ะโดยปิ้งย่างเนื้อย่างถ่านโดยเด็กไม่เอาถ่านค่ะ
ไม่เอาค่ะ ค่ะ เนื่องจาก อ่า สถานการณ์โควิดนะคะ ทางร้านก็ต้องปรับตัวเป็นอย่างมากนะคะ อ่า จากเมื่อก่อนนะคะ เราขายหน้าร้านเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พอในยุคโควิดเราก็เหลือเป็นอัตราส่วน หกสิบต่อสี่สิบ นะคะ อ่า ทานที่ร้านเนี่ยจะขายได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราจะไปในทางของ Delivery นะคะ ซึ่งก็ต้องปรับตัวในส่วนนี้เป็นอย่างมากอะค่ะ ก็คือเราตรวจสอบตั้งแต่ในส่วนของซัพพลายเออร์นะคะ ด้านวัตถุดิบเลยค่ะ บริษัทที่นำเข้าทุกตัวนะคะ เรามีการตรวจเช็คด้านคุณภาพ ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ความสดใหม่ของอาหารนะคะ ว่าปลอดจากเชื้อโควิดแน่นอนนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ตัววัตถุดิบหลักตัวกุ้งแม่น้ำนะคะ
ได้เลยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ มาจากบ่อที่ เอ่อ เป็นบ่อส่วนตัวบ่อปิดนะคะ ซึ่งทางบ่อก็คือมีการตรวจเช็ค เอ่อ ในส่วนของคุณภาพอาหารนะคะ แล้วก็พนักงานตัวนี้จะปลอดภัยค่ะ ไม่มี เอ่อ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโควิดนะคะ แล้วก็ในตัวของปลาแซลมอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวนำเข้าจากนอร์เวย์ค่ะ ของเราจะเป็นแซลมอนสดนะคะ ตัวนี้จะมา เอ่อ จะมีเป็นสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ปลอดภัยค่ะเรามีการ เอ่อ คุมเข้มนะคะ ในด้านของคุณภาพวัตถุดิบอาหารตั้งแต่ตอนก่อนโควิดค่ะ ยิ่งพอในยุคโควิดเราก็ต้องตรวจเข้มนะคะมากขึ้น
ค่ะปีนี้ Gyunobi นะคะได้เข้าสู่ปีที่เก้าค่ะตรงนี้เนี่ยจะมีหัวใจหลักๆเลยนะคะที่ ยึดถือมาตลอดอะค่ะ เราทำร้านอาหารก็จะต้องให้อร่อยนะคะ รสชาติคุณภาพจะต้องได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความใส่ใจการบริการกับลูกค้าค่ะ ก็คือจะเน้นย้ำกับน้องๆพนักงานมากค่ะ หน้าร้านก็คือจะดูแลลูกค้าที่มา
ใช่
ให้เสมือนกับเป็นคนในครอบครัวที่มาทานอาหารในร้านเราอะค่ะ ทุกอย่างในร้านนะคะ แม้กระทั่งโชยุที่เราจิ้มซาซิมิค่ะ เราก็ปรุงเองนะคะ ไม่ได้ซื้อสำเร็จรูป แล้วก็น้ำจิ้มปิ้งย่างที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะคะ
น้ำจิ้ม
ตรงนี้ก็คือจะรสชาติกลมกล่อมค่ะ
ค่ะสูตรเฉพาะเลยค่ะ
จะไม่เหมือนใครค่ะ แล้วก็น้ำราดเนื้อ น้ำราดหมูอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเนื้อของที่ร้านนะคะ จะมีห้าอย่าง เราใช้เนื้อคุณภาพดีของไทยเฟรนช์นะคะ ทั้งห้าอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือออสเตรเลียบิสเกต อันนี้ลูกค้าก็ชื่นชอบมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะในส่วนของหมูก็เป็นหมูมาจากซัพพลายเออร์
หมู
ซี พี เลยนะคะ อันนี้ได้รับมาตรฐานปลอดภัยค่ะ ลูกค้าอ่าไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ตัวซอสก็จะเป็นซอสที่ขายดีจะเป็นซอสมิโซะนะคะ ซอสตะไคร้ ซอสกะหรี่ค่ะ อันนี้ก็คือปรุงเป็นสูตรเฉพาะเลยค่ะค่ะ
ปรุงเอง
ตอนนี้ก็คือทางร้านขายเป็น Delivery ด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถสั่งไปทานที่บ้านก็อร่อยเหมือนกับทานที่ร้านค่ะ เพราะว่าคุณภาพเหมือนเดิมค่ะ
ให้กำลังใจดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะธุรกิจประเภทไหน ไม่ว่าธุรกิจอาหารหรือด้านอื่นๆก็ตามคิดว่าทุกท่านได้ผลกระทบเหมือนกันนะคะ ทั้งผู้ค้าแล้วก็ผู้ประกอบการทุกท่าน ตรงนี้ก็ให้อดทนนะคะ แล้วก็พยายามปรับปรับตัวค่ะ ที่จะให้เราอยู่รอดได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อธุรกิจเราได้เติบโตมาได้ระยะหนึ่ง ถ้าหากว่าเรามีกำไร ตรงนี้โดยส่วนตัวคืออยากจะให้นำกำไรตรงนั้นนะคะกันออกมาซึ่งเป็นส่วนของเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือสิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะ เอาไว้เพื่อว่าอย่างยุคโควิดตอนนี้ค่ะ คือไม่มีใครคาดฝัน ถ้าเรามีกำไรตรงส่วนที่เราแบ่งปันเอาไว้นิดหน่อยที่สำหรับเอาไว้ยามฉุกเฉินนะคะ ก็จะสามารถต่อยอดเป็นสายป่านหนึ่งให้กับธุรกิจของเราไปได้นะคะ เพื่อว่าจะได้เลี้ยงดูลูกน้อง แล้วก็จะได้ผ่านวิกฤตไปได้อะค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะทางร้านเรามุ่งเน้นก็คือมีความจริงใจกับลูกค้านะคะ ก็คือเรายังรักษาคุณภาพมาตรฐานเหมือนเดิมตลอดเวลา เก้า ปีที่ผ่านมานะคะ ให้ลูกค้ามีความสุขกับการทานอาหารที่ร้านนะคะ ในด้านของคุณภาพนะคะ แล้วก็อ่ามีความแฮปปี้กลับบ้านนะคะ มีความสุขกับการทานอาหารที่ร้านค่ะ
ขอฝากลูกค้านะคะสำหรับร้าน Gyunobi นะคะ ปีนี้เข้าสู่ปีที่เก้าค่ะ ก็ถ้าลูกค้ามาทานแล้วก็ดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ ให้เสมือนเป็นคนในครอบครัวนะคะ ทานอาหารในในมื้อนั้นๆให้อร่อยค่ะ แล้วก็เอ่อพนักงานทุกคนเต็มใจพร้อมที่จะบริการทุกท่านนะคะ ฝากด้วยค่ะ มีสองสาขานะคะ ที่สาขาเมืองทองธานี ใกล้มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ในห้างคอสโมบาซาร์ค่ะ อยู่ชั้นสองนะคะ
ค่ะ